กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 13 มกราคม 2568 ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่น 0 และรอง 1 นะคะ งวดที่แล้วเด่น 0 ที่แอดให้ไปก็เข้าหน่อยเฉพาะกิจ 2 ตัวบน 08 นะคะ แล้วก็ยังเข้าหน่อยพิเศษ 2 ตัวบน 00 นะ และก็เข้า 2 ตัวล่าง 06 นะคะ แล้วก็ยังจะเข้าหน่อยปกติ 2 ตัวล่าง 03 นะคะ สรุป เลขเด่น 0 ที่แอดให้ไปเมื่องวดที่แล้วเข้าทั้งหมด 3 หน่อยนะคะ เรามาดูในส่วนของเลขรองกันบ้างนะ งวดที่แล้วแอดให้รอง 1 อันนี้ก็เข้าหน่อย VIP 2 ตัวล่าง 19 นะคะ สรุปเลขรอง 1 เข้าแค่หน่อยเดียวนะคะ FC ท่านใดที่เป็นสายรูดหรือสายวิ่งแอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะกันบ้างนะคะ ตัวเจาะที่แอดให้เป็นแนวทางงวดที่แล้วก็คือเลข 06 นะ อันนี้ก็เข้าหน่อยพิเศษ 2 ตัวล่าง 06 นะคะ อันนี้เข้าตรงๆเลยในส่วนของตัวเจาะที่แอดให้นะคะ สรุปตัวเจาะที่แอดให้งวดที่แล้วเข้าแค่หน่อยเดียวนะคะ FC แต่ว่าในส่วนของกลุ่มเลข 3 ตัวที่แอดให้เป็นแนวทางงวดที่แล้วหลุดนะคะ ก็ได้แต่เฉียดไปเฉียดมานะคะ ยังไงแอดก็ขอแสดงความยินดีกับ FC ทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ แต่ถ้า FC ท่านใดไม่ถูกรางวัลในงวดที่แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะหวยฮานอยมีให้ลุ้นทุกวันนะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ ตัวเลขที่แอดให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้า FC ท่านใดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ยังไงก็ระมัดระวังรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ยังไงฝากดูคลิปและดูโฆษณาให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นการส่งกำลังใจให้กันและกันนะ เรามาลุ้นกันใหม่ค่ะสำหรับแนวทางของหวยฮานอยงวดนี้นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ VIP งวดประจำวันที่ 13 มกราคม 2568 เลขเด่นวันนี้ เด่น 8 รอง 9 ตัวเจาะ 1 2 2 3 2 8 2 9 7 1 7 9 8 4 8 8 8 9 และ 9 5 ชุด 3 ตัว 2 9 5 8 9 0 2 8 4 และ 0 9 2 เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ